แต่ดูจากนี้มันมีฟองอากาศเนาะ แสดงว่ายังยังไม่เป๊ะยังไม่เป๊ะการตีไข่หรืออะไรเนี่ย ตอนที่ตะล่อมแป้งไว้ด้วย ต้องฝึกเยอะค่ะ นี้ เค้กแป้งอัลมอนด์นมพิสตาชิโอ แล้วก็น้ำตาลอีลิตนะคะ ก็ได้อยู่นะ วันนี้อยากทำเค้กไข่ไต้หวัน ก็เลยลองหาสูตรดูใน YouTube ว่าจะเอาสูตรไหนดี เท่าที่ดูมานะคะ ก็เลยเลือกอันนี้ ช่องนี้ สูตรเค้กไข่ญี่ปุ่นนะ ไต้หวันหรือญี่ปุ่นเนี่ย อันนี้ไต้หวัน อันนี้ญี่ปุ่น อันนี้เป็นสูตรเค้กไข่ญี่ปุ่น เนื้อหอมหวาน ช่องนี้ลองเข้าไปดูแล้วนะคะ ก็เลยเลือกสูตรนี้มาช่องของคุณพิมมี่เทสตี้นะ ของคุณพิมมี่ ดูจากสูตรแล้วน่าจะใช้ได้นะคะ แต่ว่าจะไม่ทำเต็มเท่าเขานะทำครึ่งหนึ่งจะแบ่งทุกอย่างหารสองนะคะ เดี๋ยวลองทำดูว่าทำแล้วจะเหมือนของช่องคุณพิมมี่ไหม ไปไปอยากทำแล้วตอนนี้เตรียมของพร้อมแล้วค่ะ ส่วนผสมนะคะก็หารสองหมดเลย ตอนนี้ก็จะได้มาเป็นแป้งเค้ก สี่สิบ กรัม น้ำตาล อันนี้เป็นไอซิ่งนะคะ หกสิบ กรัม น้ำมันรำข้าว ยี่สิบห้า มิลลิลิตร แล้วก็ไข่ อันนี้แยกมาแล้ว ไข่แดง สาม ฟอง แล้วไข่ขาวนะคะ สอง ฟองครึ่ง เพราะว่าเขาใช้ ห้า เราก็ใช้ สอง ครึ่งนะคะ แล้วก็จะมีส่วนของนมสด เวลาเขาใช้ทำขนมเนี่ยไม่แน่ใจว่าเป็นนมสดตัวไหน เมื่อกี้ไปเซเว่นมาเจอตัวนี้ก็เลยเอาเป็นตัวนี้ละกัน นมสดเมจินะคะ นมสดก็ใช้ สี่สิบ มิลลิลิตร ระหว่างทำเราก็ลองดูคลิปไปด้วย อันดับแรกต้องเอาน้ำมันเข้าไมโครเวฟหนึ่งนาที โอเคค่ะ เมื่อกี้ดูไปแล้วหนึ่งรอบนะ แต่ระหว่างทำก็ต้องดูอีกทีนั่นแหละ เดี๋ยวเอาอันนี้ไปเข้าไมโครเวฟหนึ่งนาทีนะคะ อันนี้เป็นน้ำมันรำข้าว เข้าไมโครเวฟก่อน ทำไปเราก็ดูไป อ่า แล้วก็อ้าวมาแล้วปิ้งแล้ว โอเคค่ะ มาแล้ว อันนี้ออกมาจากไมโครเวฟหนึ่งนาที ก็ไม่ได้ร้อนมากนะ อ่ะ ใส่ลงไปเรียบร้อย โอเค เริ่มแล้วนะ เดี๋ยวเอาน้ำตาลออกไปก่อนนะคะ เดี๋ยวใส่ผิด น้ำตาล น้ำตาลจะไปอยู่กับไข่ขาว นี้แป้งเค้กนะคะ สี่สิบ กรัม แล้วก็ใส่เกลือลงไปหนึ่งหยิบมือ ร่อนลงไป โอเค แล้วก็อันนี้ค่ะ ในน้ำ ในน้ำมัน แป้งกับน้ำมัน เริ่มเป็นเนื้อเดียวกันแล้วใส่นมลงไปค่ะ ใส่ประมาณนึงละโอเคต่อไปไข่ ไข่แดง ถ้าใครจะใส่วานิลาก็ใส่ตอนนี้นะคะแต่ว่าอันนี้รู้สึกว่าไข่มันสดมากก็เลย ไม่ใส่ละ แต่ถ้าไข่ไม่ค่อยสดนี้ต้องใช้วานิลาช่วยหน่อยนะ เมื่อยเหมือนกันนะ ได้ละ ต่อไป แล้วเราก็ตั้งพักไว้ก่อนปิดฝานิดนึง ตั้งไว้ก่อนนะ ก็ไปทำในส่วนของไข่ขาว ให้มันขึ้นประมาณหนึ่งนะคะแล้วก็ อันนี้เป็น เออเขาเรียกอะไรอะ cream of tartar เนี่ย cream of tartar tartar หรือ tartar นะเขาอ่านไม่แน่ใจ cream of tartar นะคะสูตรหนึ่งนี่ใส่ไปนิดนึงอันนี้ประมาณหนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะคะแต่ที่ใช้ช้อนเนี่ยมันเป็นครึ่งช้อนชานะแล้วก็แบ่งครึ่งก็เป็นหนึ่งส่วนสี่นะคะใส่ลงไปถ้าใครไม่มีก็รู้สึกว่าจะใช้น้ำมะนาวแทนได้นะ น้ำตาลก่อน อันนี้น้ำตาล เราจะค่อยๆใส่ นะ โอเคเดี๋ยวให้ดูชัดๆตรงนี้ น้ำตาล มือซ้ายไม่ถนัดนะสิแต่อันนี้ โอเคเดี๋ยวเราตีต่อนะ แล้วก็ ค่อยๆใส่น้ำตาลลงไป แข็งตั้งยอดแล้วนะโอเค ได้มา มาแล้วมาแล้ว ไข่ขาวมาแล้วได้หรือยังเนี่ยน่าจะได้แล้วนะ เป็นครีมสวยมากเลยแบ่งไข่ขาวค่อยๆใส่ประมาณสามครั้ง มาครั้งที่หนึ่ง ปึ๊บ ค่ะ เบาๆนะ อันนี้ไปต้มน้ำเรียบร้อยแล้วมาใส่พิมพ์กันค่ะ ตอนนี้คือ รองพิมพ์แบบนี้แหละเนาะ ใส่แต่ข้างนี้ข้างนี้ไม่ต้องพิมพ์แล้วไม่ต้องรองแล้ว <laughs> สไตล์คนขยันใช่ไหม ขอรองเฉพาะแบบนี้พอนะข้างนี้ เพราะว่าอันนี้เป็นเป็นแบบเหมือนเทฟลอนอะ จะพอดีไหมเนี่ย ร้อนร้อนเมื่อกี้วอร์มเตาแล้วนะ อบแบบ อบแบบรองน้ำนะคะ อันนี้ก็ น้ำร้อนใส่ลงไป เล็กน้อยไม่ต้องเยอะ น้ำร้อนลงไปเล็กน้อยไม่ต้องเยอะ เดี๋ยวมันจะแฉะเอา แล้วก็ ใส่เข้าไป ตามสูตรเนี่ยเขาบอกว่า ร้อยห้าสิบนะคะ ไฟร้อยห้าสิบแล้วก็ เอ่อเวลาอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบนาที รู้สึกว่าจะใส่น้ำที่รองอบน้อยไปหน่อยเมื่อกี้เติมน้ำแล้วนะคะ ดูสิทำให้หน้ามันแตกเลย ตอนนี้ผ่านไปประมาณ ยี่สิบห้า นาทีเองนะ หน้าแตกหมดแล้วระหว่างที่รอขนมอบนะคะ
ระ
เดี๋ยวมาเตรียมอีกสูตรหนึ่ง ใช้สูตรเดิมนี่แหละ แต่ว่าเปลี่ยนตัวแป้งนะคะ เมื่อกี้จากแป้งเค้ก อันนี้เป็นแป้งอัลมอนด์นะ ไม่รู้จะเป็นยังไง น้ำตาลเป็นน้ำตาลอีริตนะคะ แต่ว่าเอาไปเข้าเครื่องบดนะ เข้าเครื่องปั่นนะ และบดละเอียดนะคะ แล้วก็นมจากนมสดก็จะเป็นนมตัวนี้นะคะ นมพิตาชิโอนะ ก็น้ำมัน น้ำมันรำข้าวเปลี่ยนมาเป็นน้ำมันอะโวคาโด อืม ตัวนี้ เปลี่ยนมาเป็นน้ำมันอะโวคาโดค่ะ ซีว่าออกมาจะเป็นยังไง แล้วก็แป้ง แป้งอัลมอนด์นะ เมื่อกี้ที่ให้ดูจะเป็นตัวนี้สั่งมาเป็นแป้งอัลมอนด์
อบเสร็จแล้วนะคะ เจ็ดสิบนาทีหน้าแตกไปนิดนึง ถ้าให้เดานะ น่าจะเพราะใส่น้ำรองอบมานิดเดียว แต่ว่ามาเติมตอนหลังนะคะ ก็แตกอยู่ส่วนหนึ่ง ก็ยัง โอเคอยู่นะ ตอนนี้ยังไม่เอาออกก่อนนะคะ เดี๋ยวไปทำอีกส่วนหนึ่งนะ มาแล้วค่ะ อันนี้น้ำมันอะโวคาโดร้อนๆเทก่อนร้อน นี่ก็เป็นแป้งอัลมอนด์นะคะ ที่เห็นตรงกลางสีชมพูนั้นก็เป็นเกลือนะ เกลือชมพู อันนี้ก็จะร่อนแป้งเอาแบบตาใหญ่ๆหน่อย เพราะว่ามันเป็นแป้งอัลมอนด์ ร่อนสักนิด ค่ะ อืม เมื่อกี้ใส่น้ำน้อยไปนิดนึง เลยทำให้น้ำแตก ไม่รู้นะว่าเกี่ยวไหม แต่คิดว่าน่าจะใช่ เมื่อกี้ตอนที่ใส่น้อยอะตั้งใจแหละว่าจะใส่ให้น้อย เพราะว่ากลัวมันจะแฉะ อืม หน้าแตกซะงั้น อ่ะ รอบนี้ก็ใส่เยอะหน่อย ไฟที่หนึ่งร้อยห้าสิบเหมือนเดิม ตั้งไปห้าสิบนาทีก่อน เดี๋ยวค่อยมาดูว่ายังไงกันต่อ อันนี้ยี่สิบนาทีแล้ว สวยงาม แต่อบเสร็จมันจะยุบหรือเปล่า ระหว่างที่รอตั้งให้เย็นตอนนี้เค้กมันก็มีอาการยุบตัวนะ ไอ้ที่รอยแตกมันก็เลยกลายเป็น ชิดกันละ ออกมาจากพิมพ์นะคะ อันนี้มันเป็นเอ่อเหมือน เทปร่อนเนาะ ออกได้ไหมนี่ ได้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 ป่า นี่ได้เลย ตอนนี้เริ่มเย็นแล้ว เดี๋ยวเรามาตัดกันดีกว่า อืม ถ้าเป็นพิมพ์ของมันที่เป็นแบบสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ แล้วก็ไอ้ตรงขอบมันไม่เอียงอ่ะ ขอบแบบตรงๆอ่ะ มันน่าจะสวยกว่านี้ แต่อันนี้เดี๋ยว ตัดออกก่อนว่าจะเป็นยังไง อือหือ สุกไหมคะ อือหือ เนียนเนียนเนียน ถ้าดูจากอันนี้มันมีฟองอากาศเนาะ แสดงว่ายัง ยังไม่เป๊ะ ยังไม่เป๊ะการตีไข่หรืออะไรเงี้ย ตอนที่ตะล่อมแป้งอะไรด้วย ต้องฝึกอีกเยอะค่ะ ต้องฝึกอีก ฝึกอีก เดี๋ยวค่อยทำใหม่ นี่สีสวยงาม แป้งอัลมอนด์ ยุบตัวยังเห็นได้ชัดเลยค่ะ แกะออกจากพิมพ์ก่อนนะ แกะได้ไหม ต้อง มันยุบอ่ะ มันยุบ มันยุบ เดี๋ยวขอเอา ไม้จิ้มฟันเขี่ยหน่อยนะ ขอเป็นไม้จิ้มฟัน เขี่ยขอบขอบติด แวบ มันยุบตัว แป้งอัลมอนด์เอาไม่อยู่เนาะ ดู ก็เนียนนะ เนียนระดับหนึ่ง ก็ได้อยู่นะ
นี้ เค้กแป้งอัลมอนด์ นมพิสตาชิโอ แล้วก็น้ำตาลอีริกนะคะ ก็ได้อยู่นะ